สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลังจากที่ข้ามมาจากอำเภอสำโรงทาบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยทับทันนะครับ แล้วก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับสู่ศรีสะเกษนะครับ อยู่บนออยู่ทางเข้าอำเภอห้วยทับทันนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีลำห้วยทับทันกั้นระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลยแม่น้ำห้วยทับทันมาก็เป็นเขตศรีสะเกษถ้าอยู่ฝั่งทางฝั่งทางด้านโน้นก็เป็นอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้ายมือเป็นที่ว่าการอำเภอห้วยทับทันนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นอะไรครับกศน Huaithapthan ขวามือโรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับ เป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงทางด้านไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างไม้มะดันนะครับนี่ครับไก่ย่างไม้มะดัน หรือว่าไก่ย่างห้วยทับทันนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นสองข้างทางมีร้านขายไก่ย่างกันเต็มเลยนะครับ ไก่ย่างห้วยทับทันนั่นเอง ควันขโมงเลยนะครับ ร้านไก่ย่างห้วยทับทันสองฝากฝั่งนี่ครับร้านไก่ย่างโอ้อำเภอห้วยทับทันก็มี ดี ไอ วาย นะครับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีบิ๊กซีเล็ก มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็มีความเจริญพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังเจริญไม่มากเท่าไหร่นะครับอำเภอห้วยทับทันก็จะมีแยกไฟแดงนะครับหนึ่งแยกตรงนี้แหละครับ ตรงกลางอำเภอเลยนะครับ นี่คืออำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ บริเวณนี้ก็ถ้าเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็ไปอำเภอปรางกู่ได้นะครับเลี้ยวซ้ายก็เข้าเข้าไปยังตัวอำเภอด้วย แล้วก็ไปสถานีรถไฟห้วยทับทันด้วยนะครับ เป็นอำเภอที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นอำเภอขนาดกลางๆนะครับ ความเจริญก็อยู่กลางๆนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่มากหรือไม่ได้เจริญมาก แต่ก็แต่ก็ถือว่าเจริญพอสมควรนะครับสำหรับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ออกจากห้วยทับทันนะครับ ก็จะเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ คุณผู้ชมครับ ออกจากห้วยทับทันไปก็จะเข้าสู่ตัวอำเภออุทุมพรพิสัย ซึ่งจากอำเภออุทุมพรพิสัยมากำลังมีการปรับปรุงถนนนะครับ ขยายถนน เป็นสี่เลนนะครับ จากถนนสองเลนแบบสวนกันก็จะเป็นสี่เลนแบบสวนกันไปกลับนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า กำลังจะมีความเจริญเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเป็นถนนสี่เลนนี่ก็จะวิ่งฉิวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูบรรยากาศภายในตัวอำเภอห้วยทับทันไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ก็ เป็นสถานีรถไฟห้วยทับทันนะครับ ข้างๆกับโลตัสเล็กเมื่อสักครู่นี้โลตัสโกเฟรสนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอห้วยทับทันก็คือปราสาทบ้านปราสาทนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทหิน โบราณนะครับ คุณผู้ชมก็ มาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษมีปั๊มบางจากนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของพวกเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีธกสนี่ครับอำเภอห้วยทับทัน ผมกำลังจะออกจาก ตัวอำเภอแล้วนะครับกำลังจะออกจาก ตัวเมืองห้วยทับทันแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังที่จะมุ่งหน้าไปยัง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะเห็น ว่ากำลังขยายถนนเป็นสี่เลนนะครับ ตอนนี้มีป้ายขึ้นป้ายเมื่อสักครู่นี้ ถนนเส้นสองสองหกนะครับ จากอุทุมพรพิสัย มายังห้วยทับทันนะครับ ตอนนี้ก็ขยายเป็น สี่เลนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังคง ดำเนินการอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ก็เป็นสี่เลนให้วิ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ซากของสิ่งก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ นั่นก็คือบรรยากาศของอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ